ส่ายหนักขนาดนี้ ส่ายนมน่าจะต้องไม่สู้ไม่ได้แล้วฮะผู้ชมต้องบอกว่าเป็นคลิปของมอเตอร์ไซค์คนหนึ่ง คือห้าวมาก คือมีการวิ่งเหมือนเส้นมอเตอร์เวย์คุณผู้ชม วิ่งวิ่งแล้วคือขึ้นมายังไงก่อน คือคุณมายังไง มาไม่เท่าไหร่นะฮะ แถม ยังส่ายอีกคือขับแบบดูรู้เลยว่าเมาอ่ะ คือเมาแบบส่ายไปส่ายมาขับส่ายไปส่ายมา แล้วต้องบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างมากนะคุณผู้ชมเพราะหนึ่งเลยเนี่ย บนถนนเส้นมอเตอร์เวย์แบบนี้เนี่ย เขาใช้ความเร็วกัน แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจู่ๆไม่รู้หลุดมายังไง และขับเนี่ยโอ้โหส่ายน่ากลัวมาก แล้วมีการปาดนะคุณผู้ชม จากเลน2เนี่ยไปเลน4คือยาวมาก คุณก็โอ้โหขับน่ากลัวมาก ทีเนี้ยคนก็ไปแซวว่าพี่คนนี้เนี่ย น่าจะเติมของดีหรือว่าดีดหรือเปล่า แต่ต้องบอกว่าจากเหตุการณ์ท้ายคลิปนะคุณผู้ชม เราจะเห็นเลยว่ามีตำรวจเนี่ยทางหลวงกำลังไล่ล่าตัวพี่มอเตอร์ไซค์คนนี้นี่แหละ ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่สุดระทึกและจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ดูอันตรายแล้วก็หวาดเสียวจริงๆนะคุณผู้ชมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เราลองไปชมคลิปนี้ดูฮะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะฮะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ